สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอ้เดอะTV รายการที่จะรีวิวของเล่น ไม่ให้คุณพลาดนะครับ คือวันนี้ผมจะมารีวิวนี่นะครับ มันเป็นแบบนี้ ตอนแรกที่ผมดูอ่ะมันจะบุบอีกนิดนึง แต่อันนี้มาเป็นกลมเลย แต่ลูกที่เอาไว้ยิงมันเป็นแบบนี้ เขียว เขียวแล้วก็เหลืองชมพูนะครับ แล้วตอนเวลาเรายิงอ่ะ เราก็ทำแบบนี้ นี่นะ เอามาติดกันแบบนี้แล้วก็ยิง แต่ผมไม่ยิงเดี๋ยวจอของผมมันแตก <laughs> แต่ที่เด็ดมากที่สุดน่าจะเป็นปืนลูกซองนี่นะครับ คือผมมาจากร้าน 20 ปืนอันนี้นะ พร้อมกับลูกกระสุน 3 อันนู้นก็ 3 อันนี้นะครับ ความจริงแล้วมันไม่ต้องชักเลย แต่ตอนแรกผมนึกว่าชักตอนแกะ นี่นะครับ ดันให้มันเป็นสุดถึงนี่เลย แล้วหลังจากนั้นเราก็กดนี่ พี่กล้วยพร้อมเลยนะ กดตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย <laughs> มีผู้สนับสนุนอยู่นะ แล้ว ที่ผมจะบอกว่า ผมไม่ค่อยรีวิวเพราะผมไม่มีเวลาเลย แล้ววันนี้ผมก็ไปหาหมอด้วย
ไปหาหมอ ขอตังค์ไหมครับ ผมจะไปซื้อของรีวิว
รู้ไหมว่าเธอน่ารักจะตาย แล้วคือ ใครที่ยังไม่เคยดูช่องผม ก็สามารถกดย้อนไปดูที่ข้างบนของผมได้เลยนะ นี่อยู่นี่อยู่ข้างบน อย่าปีนขึ้นไปดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างให้ผมด้วย คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you now. Bye bye.